ขั้นตอนต่อไปก็ขั้นตอนหาฟืนมาสุมนะครับซึ่ง เราก็เอาไม้ ที่ เราตัดแต่งต้นไม้นะครับกิ่งไม้เล็กใหญ่ก็ว่าไปนะครับของผมก็เที่ยวหา พวกเศษไม้ตอไม้นะครับ นะครับ จะเห็นไหมในซาเล้งของผมนะ ก็จะมีเศษไม้ตอไม้ เก่าๆที่ว่า เราเลื่อยทิ้งไว้ว่าเราทิ้งแล้วนะครับ ใช้ประโยชน์นะครับ ก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่า ไอ้เศษไม้ตอไม้พวกนี้ มันก็เป็นที่อยู่ของสัตว์มีพิษนะครับตะขาบบ้าง ไอ้แมง ป่อง เล็ก ที่ภาษาใต้เรียกว่าถวยมันถวยมันนะครับเดี๋ยวจะเป็นเหมือนผม <laughs> ก็มันก็ต่อยเอานะครับคือระวังแล้วนะครับแต่ว่า ก็โดนจนได้นะครับอันนี้ก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับ หลังจากนั้นก็นำมากองนะครับนำมากอง ตรงนี้นะครับกอง ที่ เราทำตัวทีไว้นะครับ กองสุมลงไปก็พยายาม ให้ เป็นรูปหลังเต่านะครับเป็นรูปหลังเต่า ก็คือ โค้งครึ่งวงกลมนะครับลักษณะครึ่งวงกลม นะครับแล้วก็ อันนี้ผม จะเห็นว่ามันเป็นสีเขียวๆเป็นทางปาล์มนะครับปาล์มในสวนผมเองนะครับตรงนี้ไกลๆนะครับ ก็ เอามารอง แต่ว่าเดิมเนี่ยแม่เขาใช้ไม้สดรอง อันนี้ผม ไม่เข้าใจเจตนาเท่าไหร่แต่ว่าน่าจะ เพื่อให้ฟืนมันระดับเท่ากันหรือว่าอาจจะยกให้โปร่งป้องกันด้วยว่า ไฟมันจะไม่กินส่วนเนี้ยนะส่วนหลังนะครับเพราะว่ามันติดพื้นดิน น่าจะอย่างนั้นเจตนาของแม่นะครับผมก็ไม่เข้าใจเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมไม่สนใจเลยเรื่องการทำเผาถ่าน โดยธรรมชาติแล้วเอา น้ำส้มควันไม้มาใช้ประโยชน์นะแม่ทำผมไม่ได้สนใจเพราะว่า ดูแล้วเป็นเรื่องเฉยๆในสมัยก่อนนะครับที่ว่าอย่างนั้นเป็นเรื่อง ที่ไม่มีอะไรมากมาย แต่เอาจริงๆเนี่ย เรามองข้าม ความเป็นธรรมชาติเรามองข้ามภูมิปัญญาคนโบราณซึ่ง ผมมาคิดตอนนี้แล้วว่าแม่เรานี่ฉลาดที่สุดเลยนะครับฉลาดมากเลย โดยเฉพาะการเผาถ่านของท่านเนี่ยขุดเป็นรูปตัวเตเนี่ยตัวหรือตัวทีเนี่ยนะว่า ท่าน มีปฏิภาณไหวพริบดีมากนะครับ ซึ่งผม ก่อนหน้านี้ไม่เคยสนใจเลย แต่เมื่อผมมานั่งคิดแม่เราฉลาดนี่หว่า นะครับ ก็เลยตั้งฉายา ตรงนี้ว่าเตาเผาแม่เนย ก็แล้วกันนะครับ และก็ขอสงวนลิขสิทธิ์ในการที่จะ หนึ่งวิธีการของการทำเนี่ยครับของแม่เขานะครับ แต่ว่า ฝั่งของสิทธิ์คือห้ามคนอื่นคัดลอกเอาไปใช้ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า อาจจะลิขสิทธิ์นะครับก็หมายถึงว่า คือคนอื่นห้ามเอาไปทำคลิปวิดีโอเลียนแบบของผม เพราะนี่คือความคิดของแม่ผม ภูมิปัญญาของแม่ของผมนะครับ แต่ว่าทุกคนสามารถมาเรียนรู้วิธีการทำ แบบนี้กับผมได้ นะครับ ผมยินดีจะถ่ายทอดให้ และท่านเอาไปทำเป็นรายได้ ในชีวิตประจำวันหากินได้นะครับ แต่ว่าถ้าจะไปทำคลิปวิดีโอลอกของผมเนี่ยคงไม่ได้แล้ว เพราะว่าอันนี้คือความคิด เขาเรียกว่าเป็นลิขสิทธิ์ทางปัญญาของแม่ของผมของแม่เนยนะครับ ซึ่งผมเป็นลูก ผมนำมาถ่ายทอดให้กับท่าน ทาง YouTube ทางโซเชียล เพื่อจะได้รู้ว่าแม่ผมเก่งแม่ผมฉลาด และผมต่อไปจะเดินตามรอยแม่ของผม ก็คือเผา ไม้ฟืน อนุรักษ์ธรรมชาติทั้งหมดนี้ที่ผมท่านเห็นอยู่ข้างหลังผมนะครับแล้วก็ จะเอาไม้แห้งไม้พวกนี้แทนที่จะ ดูเหมือนไร้ค่าเอามาใช้ประโยชน์นะครับ อันนี้ก็ ขอทำงานต่อแล้วกันนะครับ ยังไม่เรียบร้อยนะครับครับ